จากเรื่องราวของคุณตาเจ็ดสิบสองมาดูเรื่องราวของคุณลุงวัยหกสิบสามกันบ้าง ลุงหกสิบสามเนี่ยติดต่อซื้อบริการสาววัยสิบหกปี นะครับแล้วก็ปรากฏว่าตามข่าวแจ้งว่าลุงเนี่ยเอาเฮโรอีนให้สาวนี่เสพ จนกระทั่งสาวเนี่ยช็อกและก็เสียชีวิตคาเตียง
อืม
ตอนแรกเขาไปตรวจสอบลุงยังปฏิเสธแต่ต่อมาเนี่ยจำนนด้วยหลักฐานก็เลยรับสารภาพ แล้วก็บอกว่าแม่เล้าที่ไปติดต่อมาเนี่ยอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้น จากกรณีที่พบศพนางสาวธัญลักษณ์อายุสิบหกปีเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนสภาพศพเนี่ยที่จมูกมีคราบเลือดและก็มีอาเจียนเสื้อชั้นในถูกปลดตะขอกระโปรงถูกถกขึ้นบริเวณปลายเท้าผู้ตายบนโต๊ะพบแก้วน้ำองุ่นที่ตั้งอยู่ คาดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง เหตุเกิดในบ้านพักหลังหนึ่งที่หมู่บ้านลัลลี่วิวอยู่ที่ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เขาไปเจอศพตอนสามทุ่มวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา ทีนี้ในที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นบ้านเจ้าของบ้านชื่อว่านายสุชินมีชื่อเล่นว่าตีอายุหกสิบสามปีอ้างว่า เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยมากับเพื่อนชื่อตาล โดยตาลเนี่ยถูกแนะนำให้มาทำงานโพสต์ขายของออนไลน์ที่บ้านของเขา ยืนยันว่าเด็กเนี่ยบอกปวดหัวแน่นหน้าอกก็เลยให้ไปนอนไม่มีอะไรกับเด็กส่วนตาลได้บอกว่ามีธุระและก็ออกจากบ้านไปในตอนเย็นของวันที่สี่กันยายนนะครับนายสุชินเนี่ยบอกกับตำรวจในตอนแรกแบบนี้ ทีนี้นะครับเรื่องก็ไปถึงตำรวจ พันตำรวจเอกนพดลช่างเรือนผู้กำกับการโรงพักเมืองสมุทรปราการบอกว่า
บ่นไม่ได้แบบไม่มีอาการอะไร
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ไปคุมตัวนายสุชินมาสอบปากคำนะหลังจากที่ให้การตอนแรกที่บ้านเอามาสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลยที่โรงพัก ประกอบกับมีผลชันสูตรและก็พยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุปรากฏว่าสาเหตุการตายที่มีผลออกมาจากแพทย์นิติเวชพบมอร์ฟีนอยู่ในปัสสาวะของผู้ตาย และก็ได้นำยาในซองที่พบในห้องนายสุชินน่ะไปตรวจเพิ่มเติมจึงพบว่าเป็นเฮโรอีน ขณะที่การสอบปากคำนายสุชินนะครับเค้นสอบถูกเค้นสอบอย่างหนักเลยปฏิเสธในตอนแรกแต่ว่ารับสารภาพในเวลาต่อมาว่า ไม่ได้จ้างผู้ตายมาช่วยขายของออนไลน์ตามที่บอกในตอนแรกแต่เป็นการติดต่อซื้อบริการมาจากแม่เล้า แม่เล้าชื่อว่าแพรว อายุเพียงสิบห้าปีในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ต่อมานางสาวตาลอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยได้นำผู้เสียชีวิตเนี่ยมาส่งที่ให้ที่บ้าน เมื่อเด็กมาถึงที่บ้านเด็กมาขอสูบบุหรี่ ขณะที่นายสุชินก็สูบกัญชา จากนั้นผู้เสียชีวิตเนี่ยถามนายสุชินว่ามียาเสพติดไหมก็เลยเอายาเสพติดที่มีอยู่มาให้กับ เด็กเสพเด็กเสพว่าอย่างนั้น นายสุชินบอกว่านะครับยาเสพติดที่ให้เด็กเสพเนี่ยนะครับมีหญิงที่ได้ใช้บริการก่อนหน้านี้ลืมเอาไว้ที่บ้านเขา ซึ่งคิดว่ายาเสพติดในซองนั้นเป็นเคตามีน ก่อนที่ผู้ตายและก็นางสาวตาลนะครับจะเสพด้วยที่การสูดดมเข้าไปทางจมูก จึงทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าโอเวอร์โดสและก็เสียชีวิตลง ส่วนนางสาวตาลเนี่ยเสพเข้าไปไม่มากและก็ขอตัวกลับบ้านในเวลาประมาณสักตอนเย็นห้าโมงเย็นเนี่ย ขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดอาการช็อกและก็หมดสติไป ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนไปบนที่นอนเนี่ยโดยที่เขาก็ไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะคิดว่าเป็นแค่ผลข้างเคียงของการเสพยาเท่านั้น นายสุชินยังให้การอีกว่ายืนยันว่ายังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย ผู้ตายเนี่ยเกิดอาการโอเวอร์โดสหลังเสพยาซะก่อน สำหรับยาที่สูดเข้าไป มีประมาณสักหนึ่งกรัม ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ตักเข้าไปเต็มหลอด ส่วนการตรวจสอบน้ำองุ่นในแก้วที่พบในที่เกิดเหตุไม่พบสารพิษแต่อย่างใด ขณะที่ตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการได้คุมตัวนายสุชินไปชี้จุดที่เกิดเหตุในห้องนอนชั้นสองในบ้านทาวน์เฮาส์ของเขา โดยเมื่อเดินลงมาจากชั้นสองนักข่าวก็รออยู่นายสุชินก็เดินเข้าไปกราบขอโทษแม่ของเขา และก็เดินออกจากบ้านไปไปขึ้นรถตำรวจเนี่ยกลับไปยังโรงพักตามที่เห็นในภาพ เบื้องต้นนะครับได้แจ้งข้อหานะครับกับนายสุชินก็คือว่าหนึ่งพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารสองกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสามมียาเสพติดประเภทที่หนึ่งเฮโรอีนไว้ในครอบครองสี่ชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะนำเด็กนะฮะให้มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดและหก ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนี่ห้าข้อหาหนักเลยนะครับ
ครับ
ตำรวจได้ไปคุมตัวนางสาวตาล และก็นางสาวแพรวมาสอบสวน ทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นคนจัดหาเด็กให้นางให้นายสุชินจริง นางสาวตาลเนี่ยกล่าวว่ายืนยันว่าขณะที่เสพยากันไม่มีใครทราบว่าเป็นเฮโรอีน คิดว่าเป็นเคตามีนซึ่งเธอก็ไม่ได้เสพมาเป็นปีแล้วเพิ่งจะมาเสพพร้อมกับผู้ตายที่บ้านของนายสุชินส่วนผู้ตายนั้นเสพเป็นประจำสักพักผู้ตายก็เริ่มมีอาการหายใจติดขัดเธอก็เลยทักข้อความไปหารุ่นน้องอีกคนว่าจะทำอย่างไรดีเขาก็บอกว่าถ้าดมยาคือถ้าดมยาเคอย่าให้นอนหลับเพราะว่าจะไหลตายเธอก็พยายามที่จะตบหน้าผู้ตายเรียกสติกลับคืนมา จนสังเกตว่าเห็นที่มือเนี่ยเริ่มมีเส้นแดงปรากฏขึ้นคล้ายว่าจะดีขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจกลับบ้านไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่นะครับเมื่อถึงบ้านเธอก็พยายามข่มตาไม่ให้หลับเพราะกลัวว่าจะไหลตายเช่นกันอยากจะขอโทษที่พาน้องมาเสียชีวิตเธอไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งผู้ตายไปแต่เธอก็เกือบจะตายเหมือนกันอ้าวฟังเสียงหน่อยนะครับพี่ที่พาผู้ตายไปบ้านที่เกิดเหตุ
ดมเข้าไป คู่หนึ่งค่ะก็ข้างละที
ลงไปข้างละทีส่วนตัวเรานะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวน้องดมไปกี่ที
ก็ไม่ทราบว่ากี่ทีแต่ว่าก็หมดถุงค่ะเพราะว่า
เยอะไหมล่ะหมดถุงอ่ะตอนนั้นมันเหลือเยอะไหมในถุงอ่ะ
ก็ประมาณครึ่งที
ประมาณครึ่งจีเลยเหรอ แล้วพอดมเข้าไปรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็ คันตัวค่ะ
คันตัว
ใช่แล้วก็ หนาว
อืม
แล้วก็เหมือนคนที่แบบเหมือนคนพร้อมที่จะง่วงจะหลับตลอดเวลาน้องก็คันแล้วก็น้องบอกว่าน้องง่วงน้องก็เลยนอน
อืมแล้วเราทำไง
ก็บอกให้ก็ปล่อยให้น้องนอนแล้วทีนี้เหมือนน้องหายใจติดขัด
อืม
ก็เลยบอกตาลุงคนนั้น ว่า พี่น้องทำไมปากซีดทำไมน้องมือซีดทำไมน้องหายใจผิดปกติ
อืม
มันก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะผลของเคหรือเปล่า
อืม
หนูก็เลยไม่ได้อะไรก็ทำได้แค่ตบหน้าน้องแบบว่าให้น้องตื่นอ่ะคือเรียกสติพยายามเขย่าทุกอย่างเพราะว่า หนูอะทักหารุ่นน้องที่ว่าในเฟซอะรุ่นน้องบอกว่าถ้าดมเคอะอยากให้นอนถ้าเกิดเมาอะถ้าเมาแล้วนอนเดี๋ยวมันจะไหลตาย
ไงบ้างตอนนั้น
ก็น้องน้องก็คันแล้ว
ตาลนี่ก็ถูกแจ้งข้อหาหนักเหมือนกันนะนี่ร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปจากบิดามารดานะครับร่วมกันค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาหรือส่งไปยังที่ใดนวงเหนี่ยวกัดขังนะกักขังนะครับนี่และก็มีเรื่องของยาเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยแปดข้อหานะตาเนี่ย
ครับ อ่า โดนไปแปดข้อหา
โดนหนักๆเลยใช่ ส่วนแม่เล้านะครับเนี่ยอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้น
โอ้โห
เป็นผู้จัดหาให้
นี่นะครับ
ค่ะ
สรุปก็คือผู้ตายเนี่ยน้องอายุสิบหกเนี่ยนะ
ครับ
ธัญลักษณ์เนี่ยก็ไปไปนี่แหละ ไปขายบริการลุงสุชิน แต่ก่อนที่จะมีอะไรกัน ดมยาเข้าไป นึกว่าเป็นยาเคก็เลยเอาเต็มกราฟเลย
กล่าวอ้างแบบนี้
แต่สุดท้ายคือเฮโรอีน ซึ่งมันแรงกว่ายาเคเยอะ
ครับ
ช็อกตายฮะ
ค่ะ
นี่นะครับ